สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนบ้านใหม่ประชาอุปถัมภ์ โรงเรียนบ้านใหม่ประชาอุปถัมภ์ตั้งอยู่หมู่ 11 ตำบลกุดน้อย อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 4 บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการนงรามชลอเจริญยิ่ง โรงเรียนบ้านใหม่ประชาอุปถัมภ์ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ 29 ประการ ตามตัวชี้วัด 5 ด้าน ดังนี้ค่ะ 1. ด้านกายภาพ โรงเรียนบ้านใหม่ประชาอุปถัมภ์มีป้ายโรงเรียนวิถีพุทธติดไว้บริเวณหน้ารั้วโรงเรียนให้เห็นได้อย่างชัดเจน โรงเรียนบ้านใหม่ประชาอุปถัมภ์มีพระพุทธรูปประดิษฐานบริเวณหน้าโรงเรียน พร้อมทั้งถวายเครื่องบูชาเพื่อให้นักเรียนได้กราบไหว้และสวดมนต์ทุกเช้าเย็น โรงเรียนบ้านใหม่ประชาอุปถัมภ์ภายในห้องเรียนทุกห้องจะมีพระพุทธรูปและภาพของพระพุทธรูป ซึ่งมีไว้สำหรับให้ครูและนักเรียนกราบไหว้เคารพบูชา โรงเรียนได้จัดกิจกรรมพุทธศาสนสุภาษิต โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการนำเสนอหน้าเสาธง เพื่อให้นักเรียนใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ จัดกิจกรรมวาทธรรมพระราชดำรัสติดตามที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณอาคารเรียนหรือตามต้นไม้ที่ร่มรื่น โรงเรียนบ้านใหม่ประชาอุปถัมภ์มีภูมิทัศน์ที่มีความสะอาด สงบ ร่มรื่น มีเขตบริการทำกิจกรรม เรารักโลก โลกรักเรา ให้นักเรียนรู้จักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การปลูกพืชผักสวนครัว พืชสมุนไพร สำหรับห้องพระพุทธศาสนา นอกจากจะมีพระพุทธรูป ยังมีการจัดตั้งโต๊ะหมู่บูชา รวมถึงการจัดบรรยากาศให้ผู้ที่เข้ามารู้สึกถึงความสงบ ร่มเย็น ในด้านของลานธรรม โรงเรียนได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ทุกวันศุกร์ โดยนักเรียนจะแต่งกายด้วยชุดขาว ส่วนคณะครูจะแต่งกายด้วยผ้าไทย เพื่อให้เกิดจิตสำนึกในการเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี หลังสวดมนต์จะให้นักเรียนนั่งสมาธิ ซึ่งครูเวรประจำสัปดาห์จะมาเล่านิทานธรรมะสอนใจ สอดแทรกสุภาษิต วาทธรรม ให้นักเรียนฟังขณะนั่งสมาธิ โรงเรียนบ้านใหม่ประชาอุปถัมภ์ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรม2ดาว และรางวัลสถานศึกษาปลอดบุหรี่ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัล ครูดีไม่มีอบายมุข รางวัลเชิดชูเกียรติ ครูดีมีคุณธรรม และครูได้ผ่านการอบรมโครงการต้านยาเสพติด โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ ลด ละ เลิก อบายมุข รณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เป็นประจำทุกปี รวมถึงได้จัดป้ายนิทรรศการ และเชิญวิทยากรมาให้ความรู้ ประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้ปกครอง เลิกเหล้าเข้าพรรษา 2 ด้านพฤติกรรม ครู ผู้บริหารโรงเรียนและนักเรียน มีการประชุมวางแผนจัดทำปฏิทินกิจกรรมวันพระสดใสใส่บาตรทำบุญ ใช้วันพระเป็นวันปฏิบัติกิจกรรม โดยครู นักเรียน ผู้บริหาร ทำบุญตักบาตร รับศีลห้า โรงเรียนมีการจัดกิจกรรม เด็กดีมีธรรมะ มีอัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย จัดกิจกรรม ยิ้มง่าย ไหว้สวย กราบงาม โดยเริ่มตั้งแต่นักเรียนมาถึงโรงเรียนจนกระทั่งกลับบ้าน ก่อนรับประทานอาหารจะมีการพิจารณาอาหาร ไม่ดัง ไม่หก ไม่ตก ไม่เหลือ และกล่าวคำขอบคุณพ่อครัวแม่ครัวก่อนการรับประทานอาหารทุกวัน ครู ผู้บริหาร และนักเรียน มีความประหยัด อดออม ถนอมใช้ เงิน และสิ่งของ นักเรียนมีการฝากเงินออมทรัพย์เป็นประจำทุกวันและทุกระดับชั้น โรงเรียนมีโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมฝากเงินออมทรัพย์ โรงเรียนมีกิจกรรมให้นักเรียนมีนิสัยใฝ่รู้สู้สิ่งยาก ลงมือทำด้วยตนเอง โดยให้สร้างแหล่งเรียนรู้เอง เช่น ปลูกพืชผักสวนครัว พืชสมุนไพร เลี้ยงปลา โดยให้มีความสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3 ด้านกิจกรรมประจำวันพระ ครู ผู้บริหาร และนักเรียน ใส่เสื้อสีขาวในวันศุกร์ ซึ่งเป็นวันที่ทางโรงเรียนได้กำหนดให้ โรงเรียนได้จัดให้มีการทำบุญใส่บาตรทุกวันพระ ในกิจกรรม วันพระสดใสใส่บาตรทำบุญ โดยทางโรงเรียนได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดใหม่สามัคคี มารับบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ณ หอประชุม พร้อมรับฟังธรรมเทศนา ทางโรงเรียนได้จัดประชุมชี้แจงคุณครูผู้รับผิดชอบงานโครงการอาหารกลางวันและแม่ครัว โดยให้แม่ครัวจัดหาอาหารมังสวิรัติให้รับประทานในวันพระ มีป้ายนิเทศให้ความรู้เรื่องอาหารมังสวิรัติติดไว้ในโรงอาหาร ครู ผู้บริหาร และนักเรียน สวดมนต์แปลได้ นักเรียนสามารถเป็นผู้นำในการสวดมนต์แปลทุกวันศุกร์ และวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา มีการสวดมนต์แปลทุกวันในกิจกรรมหน้าเสาธง มีการสวดมนต์ทำนองสรภัญญะในกิจกรรมสวดมนต์ทุกวันศุกร์ 4 ด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ เจ้าหน้าที่สหกรณ์ของโรงเรียนไม่นำอาหารขยะมาวางขายในโรงเรียน และห้ามนักเรียนนำเข้ามารับประทาน มีการจัดป้ายนิเทศให้ความรู้และโทษจากการรับประทานอาหารขยะ ครูผู้บริหารไม่ดุด่านักเรียน มีการวางแผนประเมินการนิเทศการจัดการเรียนการสอนของครู คณะครูมีการกล่าวชื่นชมคนทำความดีหน้าเสาธงทุกวัน เช่น เก็บของได้ส่งคืนเจ้าของ การมีจิตสาธารณะ ช่วยเหลือผู้อื่น การเก็บขยะ การเป็นผู้ใฝ่เรียนรู้ เป็นแบบอย่างที่ดีสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนคนอื่นๆ ครูประจำชั้นทำกิจกรรมโฮมรูมหลังกิจกรรมหน้าเสาธง มีการพูดคุยซักถามถึงการเรียน การวางตัวเข้าสังคม และให้นักเรียนพูดถึงความดีที่ผ่านมาที่นักเรียนได้ทำ พร้อมทั้งบอกความรู้สึกที่ได้กระทำความดี ครูผู้บริหารและนักเรียนมีสมุดบันทึกความดี ซึ่งได้บันทึกอย่างสม่ำเสมอ คณะครูผู้บริหารและนักเรียนสอบได้ธรรมศึกษาชั้นตรี โดยได้นิมนต์พระมาสอนศีลธรรมที่โรงเรียนทุกวันพุธ จัดตารางเรียนธรรมศึกษา เริ่มติวตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้สวดมนต์และนั่งสมาธิทุกครั้งก่อนการประชุม ในชั่วโมงพระพุทธศาสนา มีครูพระมาสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตามหลักสูตรกับครูพระสอนศีลธรรม 5 ด้านการเรียนการสอน ครู ผู้บริหาร และนักเรียนมีการบริหารจิตเจริญปัญญาก่อนเข้าเรียนทั้งตอนเช้าและตอนบ่ายของทุกวัน มีการสวดมนต์แผ่เมตตาและนั่งสมาธิ โรงเรียนมีการบูรณาการวิถีพุทธเข้ากับทุกกลุ่มสาระและในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ในการสอนทุกครั้ง ครูจะสอดแทรกการสอนโดยให้นักเรียนรับประสบการณ์จริง เช่น การทำบุญตักบาตร การเวียนเทียน และการเข้าร่วมกิจกรรมที่ทางวัดจัดขึ้น ครูได้พานักเรียนจัดทำโครงงานคุณธรรม และพานักเรียนทำกิจกรรมจิตอาสา ตั้งเป็นหน่วยบริการน้ำดื่มที่วัดเนื่องในงานศพ และเก็บขยะ สัปดาห์ละ 1 ครั้ง เช่น กวาดลานวัด ลานธรรม ครู ผู้บริหาร และนักเรียน ไปปฏิบัติศาสนกิจที่วัด และพานักเรียนไปฟังธรรมเทศนาที่วัดใหม่สามัคคี เนื่องในวันพระและวันสำคัญทางศาสนา ครู ผู้บริหาร และนักเรียน ปฏิบัติธรรมอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง มีโครงการเข้าค่ายพุทธบุตรปีละหนึ่งครั้ง โดยจัดเข้าค่ายในโรงเรียน ทุกเข สุขานิ วินะทัตติ คนมีปัญญา ถึงคราวมีทุกข์ก็ยังหาสุขได้ คติพจน์ประจำโรงเรียน ที่ผู้บริหาร ครู และนักเรียนนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต โรงเรียนบ้านใหม่ประชาอุปถัมภ์ ขอจบการนำเสนอ เพื่อรับการประเมินโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่ 12 เพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม